สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแอดลำเพลิน Official ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาถึงเวทีแล้ว เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยครับ
ขอเชิญเลยครับ ขอเชิญทุกท่านสวัสดี
ข่อยส่งเงินให้เจ้าวันเกิด1,000ทำบุญน่ะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องสายบุญ
แม่พรฟินแลนด์ เบิ่งเจ้าตลอด
สายศรัทธากันทุกท่านทุกคนนะ
ข่อยเอามาอยู่ข่อยหาบ่เจอข่อยเฝ้ามาเบิ่งศาสตร์
บุญจะได้สูงบุญจะได้ส่งอานิสงส์จะได้นำพา
เดี๋ยวข่อยตามเดี๋ยวนี้ไปหาอีก
ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สำเร็จเสร็จผลกันทั่วทุกท่าน
ว่าเจ้าคือรอแหละ
ทุกคนเจ้าค่ะ ขอเชิญเลยพี่น้องตามเสียงตามสายมา
คนยังรอเนาะ เดี๋ยว
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
อีกกลับไปบ้านเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวจะมาให้
ที่กองอำนวยการใหญ่ด้านบนพระธาตุเจดีย์เลยนะ
เอาบ้านอยู่หลังวัดแหม เนี่ยศาสตร์ปูอยู่นี่
บูชาผ้าไตรพี่น้องจ๋าบูชาสังฆทานเถิดครับอุทิศ
มาได้เตะอันนั้น เตะปูน
บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้พี่น้อง
เฝ้าน้ำลูกหลาย กลับ สงกรานต์มาเฝ้าแม่ แม่บ่สบายมาเฝ้าแม่พอดีเพิ่นว่าอุ๋งอิงมาก็เลยจองตัวตั้ง5 เดือน เอาอีหลี เสียเงินใจให้พ่อใหญ่โจหมดไปหลายพันแล้วเป็นหมื่นเราซื้อตั๋วไอ้ซื้อบัตรออนไลน์บัตร
เบิ่งนี่เบิ่งของแท้สอดแจ้งเด้อ
เอาแจ้งอุ๋งอิงอยู่แจ้งบ่
แจ้ง
แจ้ง
บ่แน่ใจเราออกสุดฉากอยู่
ครับก็ตามเสียงตามสายนะครับสายทานศรัทธาที่เดินทางมาใหม่ผู้ที่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านเพื่อเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาเรามีโอกาสมาทำบุญไว้ก่อนคน
เทวดาเทวดา
สร้างกุศลไว้ก่อนใครมีโอกาสแล้วใช้ก็ด้วยใจเบิกบานขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยทุกท่านบูชา กระเบื้องในโอกาสนี้พี่น้องนะครับ ด้านในเลยนะใครเดินทางมาใหม่ยังไม่ทำบุญขอเจอเลยเจ้าค่ะพี่น้องจ๋า
เม็ดเหลืองนี่แกไอเรากินได้เลยเนาะ
จ้าเราเม็ดขาวเป็น
ขอเชิญเลยนะครับพี่น้องเราจะได้มาชี้ชัดในศาสนาวันนี้
เจ้าอ้วนแต่เอา
บุญในโอกาสนี้ที่พี่น้องได้มาร่วมบุญกับวัดประชานิมิตของเราก็ขอเชิญเจริญศรัทธาเลยเจ้าค่ะเชิญด้านในเลยนะ ตามเสียงตามสายกองอำนวยการงานบุญพิธีของเรามาด้านนี้เลยเจ้าค่ะบูชากระเบื้องด้านนี้พี่น้องจ๋าขอเชิญ19 บาทนะมุงหลังคาวิหารหลังใหญ่ เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจพี่น้องมาติดผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลคนละแบงค์คนละใบให้ชื่นใจกันทุกคนเจ้าค่ะ สาธุ กุศลจงนำส่ง ขอคุณพระรัตนตรัยเป็นฉัตรกันขออวยพรให้ทุกท่านประสบสุขทุกสถาน จะทำมาค้าขายกำไรให้เบิกบาน มาร่วมบุญร่วมทานงานสามัคคี วันนี้พี่น้องมาจากเหนือจากใต้จากใกล้จากไกล ต่างก็หวังสิ่งหนึ่งประการใดก็คงไม่แพ้ทานจากบุญมางานวัดมางานบุญก็ต้องมาเอาบุญด้วยกันพี่น้องโอกาสดีโอกาสอันเป็นมหามงคลแล้วที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในโอกาสนี้ทำบุญกับทางวัดเราขออนุโมทนาจ้ะทำบุญอธิษฐานกันนะ ทำทานก็จะได้สาธุ สาธุทั้งสามหนในเท เพื่อคนท่านได้รู้พระอินทร์จะได้ชื่นชมพระพรหมจะได้ชื่นใจพี่น้องที่ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญใหญ่กับวัด ประชานิมิตของเราในโอกาสนี้คุณแม่จ๋าเชิญนั่งด้านในก่อนได้นะเดินมาเหนื่อยๆคุณแม่อบูชากระเบื้องแผ่นละ19 บาทเจ้าค่ะอโมทนาสาธุท่านใดติดผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลก็ต่อแบงค์แข่งบุญแข่งวาสนาด้วยกันให้ชื่นอกชื่นใจอย่างเขาว่าใครอยากได้อะไรต้องเอาสิ่งนั้นต่ออยากได้ไก่ก็ต้องเอาไก่ต่ออยากได้ช้างเอาช้างรอดต่อช้างบางไพศรี
แคปหน้าจอไหม
ไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมี
ฮะ
ดีต่อดีควรจำเป็นตำราวันนี้เราเอาแบงค์มาแข่งบุญแข่งวาสนาสิ่งที่เราปรารถนานั่นก็คือ เงินคือทองเนาะเราเอาเงินเอาทองมาต่อเราก็ขอให้ได้เงินให้ทองเป็นร้อยเท่าพันเท่ามาทำบุญวันนี้ คนละ20 บาทก็ดีคนละ100 บาทคนละ1,000 บาทก็ดีก็ขอให้ได้กลับสักคนละ20 ล้านคนละ100 ล้านคนละ1,000 ล้านขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนผู้ที่ตั้งจิตตั้งใจกันมาล้วนแต่ผู้มีบุญที่จะได้ปรารถนา แรงศรัทธาแรงบุญทุกท่านทุกคนเจ้าค่ะ โอกาสนี้ครับก็จะได้ขอ เชิญเจริญศรัทธา
ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปหลังเวทีแล้ว
คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าที่เดินทางมาถึงวัดเราแล
เดี๋ยวเราจะเลาะถ่ายบรร้ยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ
ว ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับพี่น้องจ๋าเดินทางมาแล้วนะครับทีมงานนะครับตรงนี้ก็ เอาเลยเนาะจะได้ยกหน้าที่โอนเสียงโอนสายให้คณะหมอลำต่อไปครับผม
มาแล้วพัดลมแล้ว เดี๋ยวมาเราไปฝึก มาเลยครับนิมนต์เด้อหลวงพ่อหลวงพี่ผู้ใดอยากตักไปป่าสั่งสมบุญสั่งสมบารมีน้ำมามานิมนต์ครับผม นิมนต์ญาติโยมขยับพื้นที่ให้เสือเหลืองแต่เขามาตักไฟป่าน้ำเลยเด้อครับ
อะไรที่อย่างไร
869 มา มา คนละ 10 บาท 10 บาทจ้า ผู้ใดบ่อยากให้เสียมัจฉา หมายเลขรบกวนมาเด้อ 10 บาทเด้อ 1062 1062 เสื้อ
แม่สวัสดีครับ มาเบิ่งหมอลำบ่มื้อนี้ โอ้ นั่งอยู่ไสนี่
แล้วอยู่ศรีเทพ มาซอยกัน
ปูเสื่อไว้ไส เอ้า คืออยู่ใกล้แท้
โอ้ย ตั้งแต่ระเบียบนี่
ป้า บ่มี ระวังเด้อ ย้านคน
บ่ตีกัน บ้าน
บ่
แถววิเชียรบ่ตีกัน
บ่ เคยไปบ้านหนึ่งตีตั้งแต่อัน 3 ทุ่ม
วิเชียรนี่ก็บ่ตีกัน
บ่
แล้วก็ลพบุรีแถวเนี่ย อยู่เทวดาก็บ่ตีกัน
แม่ชื่อหยังนี่ ชื่อหยัง
เดี๋ยวลูกมันสิฮู้ เดี๋ยวลูก
อ๋อ อ๋อ ป๊าด งามแท้เนาะ
ลูกสิฮู้
ครับ โอเคครับ ป๊าด อีหลีบ่ เอาอีหลีบ่
เออ นี่ล่ะ เป็นอันนี้ อันนี้แม่แท้ๆ
เอ้ย โอ้ อีหลีบ่นี่แม่
เออ นี่ล่ะแม่บุญเพ็ง
ป๊าด เพิ่งเห็นตัวจริงบ่นี่
เดี๋ยวหลานสิมานำบ่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มนต์แม็กมาบ่ฮู้นี่ มนต์แม็กมานำบ่
เพิ่นบ่ฮู้ดอก อันนี้ช่องตั้งใหม่บ่มีคนเบิ่ง ครับ ขอบคุณครับ
เจ้ารวยคนโกมีคนจ้องจ้องแม่
ป๊าด เพิ่งฮู้ เพิ่งฮู้ เพิ่งเห็นตัวจริง
สดใสเป็นตาสุนตาบาย เบิ่งบ่ได้ก็พอแล้ว ตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่าง เหมือนดังตากวางในที่เดียว มือเลี้ยวจนเลี้ยวมองชายลาย เล็บมือใสๆ ใส่น้ำยาบางๆ
อ๋อ เพิ่งเห็นตัวจริง
เข้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเรา บริการทางคนหนุ่มคนสาว สาวเซ็ตคอยเป่าหมอเป่าเสือเป่า คนตามมาใช้บริการ ตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลง บางคนก็แค่มาส่งแกงดื่มกินข้าวแลงเจ้าลูกเมีย ความงามเจ้าก็บ่เห็นตาตา